ครูมธุรดามาแล้วจ้า ตอนนี้นะคะกำลังจะเข็นรถเข็น ลงไฮ่ลงนานะคะ ไปเอาท่อนไม้ นะคะ ท่อนไม้เพื่อมาทำม้านั่งนะคะ ซึ่ง มันได้อยู่กลางทุ่งนู่น มาคนเดียว ภารกิจวันนี้จะสำเร็จไหมนั้น เราต้องไปดูว่าท่อนไม้ขนาดไหนนะคะ อันนี้บรรยากาศท้องทุ่งนา ที่เตรียม จะตกกล้าดำนานะคะ และเราก็ยังจะไปเอา ใบของต้นจามจุรีนะคะ หรือบ้านเราเรียกว่าต้น ชำสานะคะ เอาไปใส่ ต้นชวนชมนะคะ เขาบอกว่า มันดีต่อพืชนักแล เอ้ยมันดีต่อต้นชวนชมนักแล ต้นชวนชมของเราก็จะงามขึ้น ถึงแล้วค่ะทุกคนว้าวผีเสื้อ ท่อนที่หนึ่ง ท่อนที่สอง และก็แผ่นไม้ ดูว่ามธุรดาหรือครูมธุรดามาแล้วจ้านี้จะสามารถ แบกขึ้นรถเข็นคันนี้ได้หรือไม่ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน อันนี้คือความแห้งแล้ง ข้างๆ เตาถ่านของเรานะคะ ก็จะเป็นสระน้ำตอนนี้คือแห้งขอดมากเลย น่าสนใจเอาท่อนไม้นี้นะคะ ไปทำที่วางต้นไม้เหลือเกิน แต่ว่าก็กลัวว่าตอนที่ มีน้ำแล้วปลามีปลาแล้วปลาจะไม่มีที่ เข้าไป อาศัยนะคะ ก็เลยยัง คงเอาไว้ก่อนนะคะ ผีเสื้อเยอะเลยค่ะทุกคน สวยๆมากเลย ดูผีเสื้อตัวนั้นผีเสื้อว้าว สวยไหมคะ นี่คือธรรมชาติแท้ๆนะคะ บรรยากาศดีมาก ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ standby นะคะ ตอนนี้ตั้งกล้องไว้อยู่บนพลเตานะคะ เตานะคะ เตาเผาถ่านนะคะ เพื่อที่จะ ให้ทุกคนได้เห็นว่ามธุรดาตัวเล็กๆแค่นี้จะสามารถอุ้มท่อนไม้2ท่อนกับ แผ่นไม้ได้หรือไม่นะคะ มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เราก็จะมาทำการแบกท่อนไม้ทั้ง2ท่อนนี้ขึ้นไปรถเข็นแล้วนะคะ ก่อนอื่นเช็คน้ำหนักก่อนนะคะว่าเราจะแบกได้ไหม เราอาจจะไม่แบกก็ได้ เราอาจจะกลิ้งเอา แต่ว่า ด้วยสปิริตของนักยูโดเก่านะคะ เราแบกได้ เอ้ย ท่อนที่2ตัวนี้จะ น่าจะหนักกว่าท่อนแรกนิดนึง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 15 เซนติเมตร เอ้ย ใช่ โอเค ตอนยกไม่เท่าไหร่นะคะทุกคน แต่ว่า ตอนเข็นนี่สิ ต้องเทกลับนะคะ แล้วก็แผ่นไม้ นี่คือแผ่นไม้ของเรา เราก็ขนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขึ้นบนรถเข็นให้ทั้ง3ชิ้นแล้ว มาดูว่าเราจะเข็นกลับไปที่ เถียงนาหรือบ้านของเราได้ไหม เส้นทางการขนเราก็จะขนผ่าน คันนานะคะ หรือภาษาอีสานก็คือคันไถนาไปนะคะ ด้วยน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นของรถเข็นนะคะ ทุกคนเมื่อกี้ลืมนะคะ ว่าเราต้องมาเก็บต้น ใบของต้นจามจุรีนะคะ เอาใบแห้ง เราจะเอาไปใส่ กระถางของชวนชมนะคะ เดี๋ยวขอเก็บแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้คือ ใบของต้นจามจุรี โอ้โห พวกเจ้าตูบนะคะ หมาของเรา 4 ตัว อีกตัวหนึ่งตัวเล็กๆขาสั้นๆมาไม่ทัน โดนด่าแน่ วิ่งไล่ลงไปใน นาแล้ว เหยียบก้าหมดแล้ว มาเป็นเพื่อน อีก 20% ค่ะ โอ้ ตอนนี้นะคะก็ ถือว่าเหลืออีก 10% แค่เข็นเข้าไปที่ บริเวณใต้ถุนบ้าน ก็จะเรียบร้อย แต่ตอนนี้ ขอพักก่อนค่ะ แล้วก็จะขอปิดคลิปเลยนะคะ เดี๋ยว เราจะเอาภาพนิ่งมาให้ดูว่าเราคนไปแล้วเราเอาไปจัดวางยังไงนะคะ ต้อง ไปใช้สมาธิก่อนนะคะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ครูมธุรดามาแล้วจ้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ